โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมคลิปนี้เราก็มาอยู่ในเกมแรคคูนนั่นเองนะครับทุกคนก็เดี๋ยวรอบนี้เราลองใส่สุดตั้งแต่แรกดูเนาะไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าสำหรับเกมนี้นะ750เลยครับทุกคน สุดกว่านี้น่าจะไม่ได้เนาะเพื่อก็จะมารอบแรกนะครับผมเกมนี้ มาดูกัน
この力を見せてやる。
มาแล้วหนึ่ง
奪え。
ต้องได้สักประมาณ 5-6 ตัวนะกำลังดี แต่บทก็จะหายคือหายเลยนะครับทุกคนเกมนี้ แบบบทจะจบรีบจบอะไรแบบนี้เขาจะรีบจบรีบจบจนหมดนะครับทุกคน ไม่น่าโดนหนักมากนะรอบแรก เดี๋ยวมึงจบเลยขอก่อน โอเค มาเพิ่มนะครับเนี่ย3ตัวปะ
分身。行くぞ。影分身。
โอเคสวย อย่าเพิ่งจบโอเคสวย ได้เพิ่มอีก
忍法。
รอบแรกน่าจะได้นะครับเนี่ยอย่าเพิ่งจบขอก่อน โอเคยังไม่จบนะครับทุกคนยังไปได้ต่ออยู่ ถ้ามีตัวรวบรวมมาตอนนี้นี่แจ่มเลย น่าจะได้เยอะอยู่ครับทุกคนถ้ามีรวบรวมมา รอบเดียวรู้เรื่องมาครับเนี่ยขออย่าเพิ่งจบอีกสักหน่อย โอเคยังไม่จบครับทุกคนยังไปได้ต่อมีเพิ่ม1ตัวนะ
奪え。
แบบนี้สวยเลย มารอบแรกจริงด้วย
分身。
โอเค มาต่อนะครับผมจังหวะนี้ ยาวๆไปจังหวะนี้ แล้วมาเพิ่มอีกหนึ่ง
行くぞ。
เกินที่หวังนะครับทุกคน แต่จะได้สุดแค่ไหนพอสุดกว่านี้เลยได้บ้านไหนๆก็มาแล้วเต็มไปเลย ยังไม่เคยเห็นเต็มนะ แค่นี้ก็พอได้แล้วครับทุกคน มาอีกหรือเปล่าโอเคยังมาอยู่ ไปกันต่อครับทุกคน แล้วรอบแรกมาเลยครับทุกคนจังหวะนี้ถือว่า
影分身。
<laughs> ได้อยู่นะ น่าจะได้เลิกเลยแหละแต่อยู่ที่ว่าจะได้เท่าไหร่ครับผมคิดว่าเท่าตัวน่าจะได้ ถ้าดูจากคร่าวๆนะ โอเคจบแล้วเท่าไหร่เอ่ย สวยอยู่นะ สวย200บวกคือเกือบ300เท่าครับทุกคน
これは忍者の力。
2,960 รู้เรื่อง งั้นเดี๋ยวเราเล่นอีก210ก็พอนะครับผม รู้เรื่องจริงครับทุกคนรอบเดียวพอเลย ได้แล้วก็ต้องหนีเนาะไม่ใส่ต่อครับทุกคนถึงว่าจะจบไวแต่เราก็ควรที่จะเลิกเนาะ เพราะเราเล่นแบบเขาหวังได้อยู่แล้วอะทุกคนไม่ใช่เล่นแบบเอามันแบบ
奪え。
เล่นไปเรื่อยๆไม่มีวันจบสิ้นสุดท้ายก็หมดอยู่ดีครับทุกคน ยังไงเราก็ต้องเลิกให้ได้เนาะ อ่ะก็ค่อยๆลดเบรกมาดีกว่า
分身。
เอาสักเบ็ด8 เงียบเบ็ด7
行くぞ。
เงียบเหมือนกัน เบ็ด6เดี๋ยวค่อยขึ้นไปใหม่
影分身。忍法。
เราจะเล่นอีกแค่79พอเนาะ ไม่มาก็พอแล้วครับทุกคน ไม่ต่อแล้วนะ
奪え。分身。行くぞ。影分身。
มีรอบที่ได้ดีๆบ้างก็ดีครับทุกคนดีกว่าไม่ได้อะไรเลย
忍法。
โดนแบบโดนติดๆกันหลายวันแล้วนะก็แบบ มีดีๆบ้างเนาะ
奪え。分身。
ไปเป็น10ต่อเลยนะครับผม
行くぞ。影分身。忍法。奪え。
โอเคกดเลยๆเนาะเดี๋ยวเลย แล้วก็สุดท้าย โอเคเลข7อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนในโซนเกมและคูณนั่นเองนะครับทุกคนรอบนี้ก็โดนไปที่ 1,000 ได้มาที่ 2,000 ถือว่าแจมกันเลยทีเดียวเนาะรอบเดียวรู้เรื่องครับทุกคน